สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิมาแกงขี้เหล็กอ่างเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็ใส่น้ำยะนางแล้วก็ใส่ขี้เหล็กใส่สิงไคลงไปแล้ว ตั้งน้ำที่แกงแบบลาวๆค่ะ บ่ได้ใส่อิหยังมากมายดอก แกงเอา เป็นยากินเป็นยา แล้วก็สิมีตอนอยู่ ภาพยนตร์ ของเฮาดำคือลือคือลือ แล้วก็นี่นำเห็ดรวม
หนังจี
หนังจี แกงแดงจึงคือ หอมแดงกับ พริกแห้งเกลือ ปกติสิแกงใส่ขิงกับใส่นำมื้อนี้บ่ได้ใส่เอาตามมีตามเกิดเด้อค่ะเด้อบ่ต้องใส่หยัง มากมาย พริกแกงลงไป
แกงแบบลูกทุ่งลูกทุ่งครับผม
เร็วๆหมอหน่อยแห่งแต่ขอหาถ้วยอยู่ คนลงคนลง เร็วๆเร็วๆผ่าแห่งแต่ห้องหึมๆล่ะ ทางทาตุ้มเขาแชทมาฝนตกล่ะทางบ้านหัวหน้าพระห้องแต่ผ่า ตกมากับพ่อนี่
โอ้ย
มีน้ำแต่หน้ายายเหลา
หล่น
ยายเหลาหน้าติดบาท
หล่นหม้อเลย
โดนหมอเลย
นี่แหละครับ แกงหลายๆ
เหลือให้มันเดือดก่อนจะค่อยใส่เห็ด เดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาร้า อร่อย เห็ด ของเรา เต็มหม้อ ตักใส่บาตรน้ำถุงหนึ่ง ปิดฝาให้เห็ดยุบก่อน กำลังย่อยแล้วค่ะพี่น้อง อยากเห็นน้ำท่วมหนองเด้คือสุปี กำลังย่อยลงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วผลมาแล้วพี่น้อง มื้ออื่นบ่ได้ไปหาเห็ด ร้อยซีมอยู่ตะคุ่มตะคุ่มอยู่นั่นเลยเด้อ <laughs> ซีมจักทรพี่ล่ะ เร็วๆเนี่ย <laughs> นี่เก็บบักแข่งใส่น้ำแหน่นี่เขาว่าแกงขี้เหล็กแกง อันนี้ใส่บักแข่งน้ำกระแสบเขาว่า นี่ ดกอยู่ ซ้ำแหลกบ่มีหน่วยซ้ำสองนี่กินไปหลายรอบล่ะ เร็วๆฝนตกล่ะ พี่หน่วยถ้าพี่ลุกอยู่พี่ พ่วงพี่ พ่วงในเหือนพี่ สมเป็นมะเขือพ่วงนาที่มีหยังมีโศกมีลาภเป็นผุ่มเป็นพวง มื้อนี้ไปหาเห็ดกับพ่อหอดงูสิงตั้งสองโตแลนผ่าน มามาฝนตกแห้งแล้ว มามาโอ้ยย่านเสียงดังอีกเด้พี่น้องเอ้ย กุดๆแล้วเห็ดอันนี้แล้ว เห็ดสุกล่ะ
บึ๊บ
ผงยูเรียโอ้
ไม่ต้องเยอะครับ
ปุ๋ยยูเรีย
เพราะต้องใส่หลายพี่น้องแต่ใส่เน้นๆพอ
<laughs> บ่ต้องใส่หลายใส่เน้นๆมันสิบ่นี่บ่ มันสิแซ่บติคันใส่น้อยของขม
ตามด้วย
บักแข้ง
บึบ
ผักขะ
ชะอม
นั่นแหละ ชิมน้ำแล้วพอดีบ่เค็มพอดี
พอดีแล้วครับพอดีแล้ว เพราะว่าผมซิมก่อนหน้านี้มันออกเข้มนิดๆแล้วก็ ใส่ยูเรียเข้าไปก็พอดีเป๊ะเลย
<laughs>
อ้าว
อ่ะอิหยังค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสิร์ฟเลย เบิ่งขอเบิ่งแนวหน้าเห็ดเพิ่งขมดอกเดียวอยู่ค่ะอุ้ยเห็ดละโงกก็มีดอกหนึ่ง
ครับ พร้อมเสิร์ฟครับผม
ไอ้ตอนให้ภาพยนตร์คือบ่เห็น
เอา
แต่คนแห้งหลายแม่งชิงไข่สิแตก
มันก็อยู่นำกันแล้วล่ะ
เห็ดน้อยๆนี่บ่เห็นเลยเห็ดอีหยังเกาะ
ปวกไปหน่อย
เห็ดปวกไก่น้อยกับเห็ดไอ้น้ำมันกระปู อุ้ยหนังคือดำมาแท้คือแหล่แท้
นี่แหละครับของแท้ของมีคุณภาพครับ
โอเค อีหยังนะขาหยังโอ้ขาเห็ดไข่นะ
โอเค
ปาด
อ่ะเสร็จแล้ว
เป็นตาแซ่บพอปิดแก๊ส
ปิดไฟ ปิดฝาแล้วก็ ปั๊บ
ปิดไฟใส่ก่อน ตักใส่บาตร หลวงพ่อแล้วสิมีเขียวยำบ่ล่ะ
โอ้ยหนังเปื่อยดีคือหยังนี่
ติ เฮ็ดละโงกเราบ่ฮู้สันดอกเนาะ <laughs> เราสิย้านเราย้านนั่นน่ะ ฮ้อน เพราะว่าฮ้อนๆอย่าเพิ่งตักใส่ถุง จังไดเดี๋ยวสิตักแจกอีกกะย้านลุยล่ามก่อนเนาะก็ต้องตักไว้ใส่บาตรก่อน
อันนี้ของไผมันนี่
ของอีพอดู โอ้ยแกง ลาวสิ ยายเลิศเราสิมักบ่เรามักแกงมะพร้าวใส่ ขี้เหล็กปกติเรา บ่ค่อยกินแกงขี้เหล็กเด้ ขนมขมๆแน่นี่แล้วบ่นี่เลย เราบ่สันทัดคันตาทองนะแกงขี้เหล็กใส่เห็ดเผิ่งขมโอ้ยมักคัก กินคนละนิดคนละหน่อยพี่น้องเอ้ย
แกงแล้วก็แบ่งๆกันครับ
อันนี้ก็ยาย
กินนำกันแซ่บๆนำกัน
เหลาบัดเพิ่นมาบัดแน่เพิ่นก็ถือมาผากคือกันบัดแน่เพิ่นแกง ก็ได้ กินพอคือหอดกัน
เอาตักไว้ครับพี่น้อง
แล้วไว้จะได้อันนี้ปลาสอง
เออก็ตักไว้นั่นแหละ
ก็คือฝากเพิ่นไปให้เอาไปให้เพิ่นจักหน่อย เพราะว่าเฮือนเพิ่นอยู่ทางยายเหลา ปลาสองมาหาเพราะอันนี้พอดีเพิ่นว่าถ้วยหนึ่งเด้อน้องเพิ่นว่าจ้า ซีมไปนำกันพอดีนี่อุ้ยเห็ดเราสิกินบ่ล่ะย่านเราบ่กินเห็ด หนัง แป้นขายดิบขายดี <laughs> อ่ะเบิดพอดีเด้อครับพี่น้องผู้ใดมาจังคอยมาตักเอาเด้อผู้ใดมาทีหลังผู้ใดมาสา